อุ่นแอมอ้อมแอมอ้อมแอมนี่ไม่ได้ หลวงพ่อทันใจในท่านชอบเสียงดังๆเลยไม่ต้องไปอายบางทีเรานั่งดังๆพอเห็นมีใครอยู่ข้างๆไม่กล้าเอ่ย ต้องให้ดังเข้าไว้ฟังให้ชัดหลวงพ่อทันใจต้องฟังชัดๆเลยน้องมาเลยครับนี่ได้ประเคนพร้อมเลย ประเคนพร้อมกันนะนี่สาธุเอาละปัจจัยใส่ตู้ไปเลยหนู ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขขอให้ท่านจงมีแต่ความเจริญ ดีเลยเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาระเจริญไปด้วยปฏิภาณ เขาเรียกเจริญไปด้วยธนสมบัติทุกทางเลยสิ่งที่ไปเที่ยวตลาดน้ำเลย
เอ้ยเอ้ย
จะไปให้ทานอาหารปลาจะไปเที่ยวชมสวนนกก็มีนะคุณแม่ยาย นี่เนี่ยพี่สาวใหญ่มาเดี๋ยวมาถวายข้าวสารกันนะพี่สาวใหญ่ เห็นไหมถวายเป็นพระราชกุศลพี่สาวใหญ่ นี่ข้าวสารอาหารแห้ง
มา
ก็เป็นบุญเป็นกุศลแก่ชีวิตของเราด้วยแล้วก็ถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชนี่เสด็จพ่อรอเก้า จากนั้นก็ต้องเชื้อเชิญเอาแลกทางนี้ก็ได้นะพี่สาวใหญ่แลกแบงค์ใช่ไหมแลกทางนี้กัน เราจะแลกแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ย่อยบารมีใส่ตัวเราได้สร้างกุศลใส่ใจชมดูวัตถุมงคลกันด้วยในหนูหลานสาว นี่กระเบื้องโอ้โหกำลังทานนะ
อุ้ย โอ้
นี่กระเบื้องเขาก็มีอยู่ใกล้ๆนะหนู หรือจะเขียนที่ถุงข้าวสารกับพี่สาวหรือจะเขียนที่กระเบื้องก็แล้วแต่ แล้วแต่จัดมาถวายได้หมดนะกระเบื้องข้าวสารอาหารแห้ง บุญทางนั้นเลยครับเป็นบุญเป็นกุศลแก่ชีวิตแก่ตัวครอบครัวของเรา เราทำเพื่อไว้ปัจจัยไขเราทำบุญกระเบื้อง นี่แหละเขาบอกชีวิตเราจะได้ปูเฟื่องเขาบอกก็ต้องบริจาคกระเบื้อง ทำบุญถวายวัดไว้
ยิ้มหล่อกันเลยยิ้มหล่อเลย
เพราะว่ากระเบื้องเป็นสัญลักษณ์ของความร่มเย็นเนี่ยนะนี่เราจะร่มเย็นเป็นสุข ไม่ทุกข์ไม่ร้อนเพราะว่าเราได้มุงกระเบื้องถวายวัดไว้
ฮะ ฮะ
เราจะได้อยู่เย็นเป็นสุขคลายทุกข์โศกภัยและโรคทั้งหลายจะได้เข้ามากายครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอารมณ์ดี อารมณ์ดีขึ้นละเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เราจะได้มีถนกโชคเด่นเป็นประจำสมกับคำรักท่านอวยใจท่านก็อวยพร
เอ้ย อุ้ย
ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขครอบครัวท่านจงมีแต่ความเจริญ เจริญด้วยอายุวันนะ สุขาภาระเจริญไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญเอานี่ พี่สาวใหญ่มาถวายข้าวสารเลยเขียนหน่อยที่พี่สาวใหญ่เขียนชื่อเลย นี่พี่สาวใหญ่ใจบุญไปถวายพระพร เราจะได้ทำบุญถวายเป็นพระราชกุศลให้กับองค์พระบาทสมเด็จ พระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช นี่แหละให้พระองค์ท่านไปสู่สวรรคาลัย นี่แหละให้องค์พระองค์ท่านไปสู่สวรรคาลัยโยม
นี่ <laughs>
เดี๋ยวโตอีกหน่อย เดี๋ยวป้าส่งมอไซค์วิบาก
ฉะนั้นก็ต้องมา
<laughs>
เป็นข้าวสารแล้วก็พระภิกษุสงฆ์เยอะท่านจะได้
นี
ฉลอ่งศรัทธาโยมใครยังไม่ได้มีของดีสมเด็จหลวงพ่อทันใจก็แวะเอาไอ้หนุ่มเขาเขียนทางนู้นก็ได้ตรงนู้นไปตรงกลางก็ว่างเขียนได้
<chuckles> <chuckles>
จ้าจ้าเอาให้พี่สาวใหญ่เขียนตกคนละถุงเลย
Yeah.
เขาน่าจะ14 เซน
พี่สาวเล็กเขียนพี่สาวใหญ่
<laughs> เอียงทั้งตัวเลยอะ
ฝาแฝดเลยพี่กับน้อง
โอ้โฮ
ยกประเคนด้วยพี่สาวใหญ่พี่สาวเล็ก
เอียงขวา โอ้โฮ
ประเคนเลยประเคนกับพระนี่ใครเขียนเสร็จประเคนกับพระ
อา
โอ้ดูอีกดู
ก็ขอให้ท่านจงมีแต่ความสุขขอให้ท่านจงมีแต่ความเจริญนี่เจริญด้วยอายุวันโนสุขังพลัง เจริญด้วยอายุวันนะสุขังพละปัจจัยทำบุญสาธุขอให้พี่สาวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะ
โอ้โหตีกลองใช่ไหม
ไปด้วยอายุวันนะสุขภาระปฏิทานธนาสารสมบัติพี่สาวจะนึกจะคิดก็ขอให้ประสบความสำเร็จจงมีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ
<laughs> แต่ <chuckles>
ไปด้วย พรสี่ประการจะนึกอะไรก็ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา สาธุสาธุให้เขียนเสร็จประเคนกับพระอาจารย์ได้เลย
<chuckles>
เราเขียนเสร็จก็ประเคนกับพระอาจารย์เลยจ้าสาธุ
เอ อ
จงดูวัตถุมงคลกันนะอ่านจงหลวงพ่อ
อุ้ย
ผ่านจากวัดถ้ำคีรีมาใหม่ๆอ่านตรงรอยหลวงพ่อแล้วก็มา
อุ้ย เริ่มเข้าอารมณ์อินดี้
บูชาวัตถุมงคลนี่เขาปลุกเสกใหญ่ผ่านพิธีพุทธาภิเษก
<chuckles>
เกจิดังและหลวงพ่อพิชัย
เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องแฮน
หลวงพ่อลือเลยหลวงพ่อพิชัยหลวงพ่อเพิ่มหลวงพ่อทูลสี่ทิศอธิษฐานจิต
โอ้โห อุ้ย
นี่แหละถือว่าสุดยอดของวัตถุมงคลในวัดท่าการ้องโยม
เดี๋ยว
นี่แหละมวลสารดีเกจิดังพลังศักดิ์สิทธิ์
<laughs> ง่วงแล้ว
และอย่าลืมนะฮะใครยังไม่ได้ร่วมบุญเป็นเจ้าภาพกฐินปีนี้ อย่างที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณก็จากมาเยือนจากประเทศศรีลังกา
สวัสดียังลูก ฮะ
ด้วย
เดี๋ยวพี่กดอัดวิดีโอเดี๋ยวแป๊บเดียว
โอ้หลวงพ่อยังสลบไม่